ฝากด้วยแล้วกัน YouTube เพิ่งออกปล่อยไปกี่วัน
นะฮะเพลง แรงใจหน้าจอนะครับเดี๋ยวลอง
ร้องเลยจะต้องให้พ่อดูร้องเลย
นะฮะส่งให้คุณพ่อดูด้วย
ร้อง ใช่ร้อง
นะฮะเจ้าของเพลงที่แต่งไว้นะ ผมตั้งใจร้องอย่างดีเลยครับ
อ่ะร้องเลยนะ
โอเคครับ ให้เหนื่อยเท่าไร ได้นอนก็หายไม่บ่น แต่เรื่องความจน นอนกี่คืนมันก็ไม่หาย ผ่านเดือนผ่านวัน เหมือนมันจะผ่านไม่ได้ที่ยังหายใจ เพราะรู้ว่ายังมีเธอ
อีกอนรอ
นะครับพอก่อนคุณเซิร์ฟพอ นะ ใครอยากฟังต่อก็ฟังใน YouTube ได้นะครับ
โอ้โหขายเก่งขายเก่งสุดยอด
นิดนึงเพลงปล่อยมาได้5 วันนะ
โอ้โห5 วันกี่วิวแล้วจำได้ไหม
ตอนนี้ประมาณเกือบ600,000แล้วเนาะ
600,000 วิวแล้ว